สวัสดีครับ เรายังอยู่ในหลักที่ 1 ของเลข7ตัว9ฐานอยู่นะครับ เลขที่ประจำอยู่ที่ อัตตตนุมรณะแล้วบวกกันนะครับ จะได้ฐานกำลังพระเคราะห์ฐานที่ 4 นั่นเอง แต่ถ้า เราบวกแล้วได้ 7 กำลังของเสานะครับ ทั้ง 3 องค์นี้นะครับ อยู่แถวหน้าเป็นคนที่ใจคอนี้ กล้าหาญมากนะครับ กล้าได้กล้าเสีย และชอบ เป็นคนชอบวิตกกังวลนะเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนี้ แต่ดูโดยรวมแล้ว ก็วิตกกังวลด้วยกัน ทั้ง 3 ดวงนะครับเขาเรียกว่าแบกทุกข์แบกโลก ชอบหาเรื่องเหน็ดเหนื่อยมาใส่ตนเองอยู่เสมอๆนะครับ เป็นคนไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไว้ใจใครง่ายๆนั่นเองนะครับ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ใครทำให้เจ็บแล้วจำนาน โอ้โหจำไม่ลืมฮะเพราะว่า กำลังของพระเสาร์นี่คือ โทษทุกข์ให้ทายเสาใช่ไหม และ ยืดเยื้อยาวนาน นี่คือสโลแกนของ ดาวเสาร์และกำลังพระเสาร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิป ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับ